สวัสดีครับ ผมอาจารย์นายแพทย์ศิระกอไพศาลนะครับ เป็นอายุรแพทย์โรคต่อมไร้ท่อหรือคุณหมอเบาหวาน อยู่ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลครับ จริงๆเราก็ต้องไปดูเนาะว่าสาเหตุของโรคเบาหวานเนี่ยเกิดจากอะไร เบาหวานเนี่ยที่เรารู้จักกันดีมีอยู่สองประเภทเป็นหลักนะครับ เบาหวานชนิดที่หนึ่ง แล้วก็เบาหวานชนิดที่สอง เบาหวานที่คนเป็นส่วนใหญ่เนี่ยคือเบาหวานชนิดที่สอง เกิดจากการที่เราเป็นโรคอ้วน เพราะฉะนั้นถามว่าการกินก่อให้เกิดเบาหวานหรือเปล่า ถ้ากินเยอะแล้วเป็นโรคอ้วนก็เป็นปัจจัยเสี่ยง จริงๆแล้วให้เราลองคำนวณดัชนีมวลกายดูครับว่าเราเนี่ยเป็นโรคอ้วนหรือยัง เอาน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมนะครับหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตร ยกกำลังสอง ถ้าเกิดค่าดัชนีมวลกายเนี่ยมากกว่า ยี่สิบห้า ถือว่าเป็นโรคอ้วนแล้วนะครับ ต้องมานั่งดูแล้วว่าเรากินอะไรเรากินมากเกินไปหรือเปล่า อย่าให้ดัชนีมวลกายสูงไป อย่าให้เป็นโรคอ้วนเพื่อไม่ให้เป็นโรคเบาหวานครับ น้ำตาลก็เป็นหนึ่งในอาหารหลักเนาะก็คือเป็นคาร์โบไฮเดรตทุกคนควรต้องกินนะครับโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเกลือแร่นะครับแล้วก็วิตามินต่างๆจริงๆกินได้นะครับแต่ว่าหลักการของผู้เป็นเบาหวานก็คือต้องกินอย่างจำกัดปริมาณโดยรวมเนี่ยให้ดูแคลอรี่ทั้งวันโดยรวมครับว่าอย่ากินเยอะเกินไปคอยดูน้ำหนักตัวเองเนาะอย่าให้น้ำหนักเยอะขึ้นอย่ากินเยอะเกินกินให้พอดีนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับ หลายๆคนเนี่ยมี plan จะไปเที่ยวสังสรรค์กันแล้วใช่ไหม ต้องระมัดระวังอาหารการกินให้ดีๆนะครับ ทานอาหารที่มีประโยชน์ดีต่อสุขภาพนะครับ จะได้ห่างไกลโรคเบาหวานครับ